ส่วนข่าวคราวของน้องจีนอาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวไทยเราค่ะล่าสุดนะคะ ติดอันดับท็อปร้อยรายชื่อดาวรุ่งผู้ทรงอิทธิพลของโลกค่ะ โปรจีนอาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวไทยเรามือหนึ่งของโลกวัย ยี่สิบสอง ปีนะคะ ต้องชื่นชมจริงๆสำหรับผลงานของเธอ และติดท็อปร้อยค่ะ Time หนึ่งร้อย Next รายชื่อดาวรุ่งผู้ทรงอิทธิพลของโลกจัดขึ้นเป็นปีที่ หก แล้วนะคะ ซึ่งนอกจากโปรจีนแล้วก็ยังมีในส่วนของคนไทยด้วยก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนติดโผอยู่ด้วยสำหรับอาฒยาค่ะ คว้าแชมป์ แอล พี จี เอ มาแล้ว ห้า รายการ นอกจากนั้นก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าเงินรางวัลสูงสุดตลอดกาลของกอล์ฟหญิง สี่ ล้านเหรียญสหรัฐในการแข่งขัน ซี เอ็ม อี Group Tour Championship เมื่อปีที่แล้ว นอกจากนั้นเธอยังเป็นเจ้าของรางวัล Rare Trophy เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะคะสำหรับนักกอล์ฟที่ทำแต้มเฉลี่ยต่ำที่สุดของทัวร์และได้รางวัล Rookie of the Year ก็คือดาวรุ่งหน้าใหม่ของวงการกอล์ฟนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ในการแข่งขัน แอล พี จี เอ และก่อนหน้านั้นค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้รางวัล สอง รางวัลด้วยกันก็คือ Player of the Year กับ Rookie of the Year จาก Lady European Tour มาแล้วสำหรับโปรจีนหรือว่าหลายคนอาจจะแบบคุ้นชื่อแบบเวอร์ชันหน่อยจีโน่ค่ะใช่ค่ะ
จีโน่ อ่า
ก็สร้างชื่อตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ด้วยการคว้าแชมป์อาชีพครั้งแรกอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีนักกอล์ฟหญิงอีกหนึ่งคนที่ติดอยู่ใน list รายชื่อท็อปร้อยนี้ด้วยก็คือลิเดียโค ก็เคยติดท็อปมาแล้วนะคะ ในปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นอายุเพียง สิบเจ็ด ปีค่ะ